สำหรับใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวกายอยู่นะคะ วันนี้แป๋วก็มีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะมาแนะนำให้กับทุกคนได้รู้จักนั่นเอง นั่นก็คือตัวนี้เลยนะคะ เป็นสบู่ทำความสะอาดผิวกายของ Momiji นั่นเอง ซึ่งเขามีอยู่ด้วยกัน 3 สูตรนะคะ ทุกคนเรามาดูว่าแต่ละสูตรเขาใช้ดียังไงนะคะ และมีสูตรอะไรบ้างนั่นเองนะคะ สูตรแรกเลยนะคะ เป็นสูตรมะนาวนะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยลดผิวหยาบกร้าน เผยผิวใหม่ใช้ไรกว่าเดิมนั่นเองนะคะ เพราะ ตัวในสูตรนี้เขาอุดมไปด้วยวิตซีนะคะ จะช่วยลดผิวหยาบกร้านนะคะ ให้ผิวของเรามีความเนียนนุ่มเปล่งปลั่ง เผยผิว อ่อนเยาว์ดูออร่านั่นเองนะคะ สูตรนี้เลยนะ อีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรมะขามนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะคะจะช่วยขจัดคราบไคลเผยผิวกระจ่างใสไร้ที่ตินั่นเองนะคะ สูตรมะขามเขาประกอบไปด้วย AHA นะคะ ตัวนี้จะช่วยทำความสะอาดผิวได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ และก็เผยผิวกระจ่างใสเป็นธรรมชาตินะ และอีกสูตรหนึ่งก็คือสูตรสับปะรดนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าสำหรับใครที่มีผิวหมองคล้ำนะคะ ตัวนี้จะช่วยลดเลือนผิวหมองคล้ำให้ผิวของเรามีความกระจ่างใสนะคะ ดูมีออร่าน่าสัมผัสนั่นเอง และทั้ง 3 สูตรนี้เขายังบำรุงผิวของเราให้มีความนุ่มชุ่มชื้นอีกด้วยนั่นเองนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหาอยู่หรือกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดูแลทำความสะอาดผิวแบบนี้อยู่นะคะแป๋วขอแนะนำเป็นสบู่ 3 สูตรนี้เลยของ Momiji นั่นเองนะคะ